เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับวันนี้เรามาอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง จังหวัดสุพรรณบุรีครับตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองที่นี่ครับสุพรรณบุรีเขามีแหล่งท่องเที่ยวสวนหินพุหางนาคที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจแน่นอน เขาบอกว่ามีวัตถุดิบที่น่าสนใจให้รายการเรานะครับเป็นวัตถุดิบเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง เอาเป็นว่าอยู่แถวๆนี้แหละผมไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ว่าต้องถาม คนที่เขามีความเชี่ยวชาญที่นี่ เขาบอกว่ามีเรื่องราวของประวัติความเป็นมาเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องราวของสมุนไพรที่เราอยากรู้เยอะแยะเลยแต่ต้องเดินขึ้น เพราะฉะนั้น <coughs> เตรียมแรงผมนี่แหละเตรียมแรงไว้ก่อนเดี๋ยวไป ไปหาผู้เชี่ยวชาญกันหาผู้รู้กันทางนี้ตามข้าพเจ้ามาครับ ว้าบครับโอ้นี่ตรงนี้ครับขออนุญาตแนะนำเลยสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่พงษ์นะครับครับพี่พงษ์นะครับ
ครับผม ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่
อ่าเป็นผู้สื่อความหมาย
ผู้อะไรนะพี่
ผู้สื่อความหมาย
ผู้สื่อความหมาย
ครับพานักท่องเที่ยวเที่ยวชมสวนหินอายุ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านปีด้านบน
สี่ร้อยแปดสิบ ล้านปีที่นี่เป็นหินนะ
ครับได้ข้ออ่า อ่าเป็นหินอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อนได้ข้อมูลมาจากกรมทรัพย์ธรณี
อ่า
ที่เขามาให้ข้อมูลพวกเรา
ครับความเป็นมามันมีไหม
ก็สวนหินที่เขาเรียกว่าภูหางนาคเนี่ยจริงๆแล้วภูเขาที่เนี่ยที่เราเข้ามามันอยู่ใต้ล่างพอฝนตกมาบนเขาแล้วน้ำมันจะไหลลงที่ต่ำ
ครับ อืม
พอไหลลงที่ต่ำเสร็จมันก็จะผุดขึ้นจากดินชาวบ้านเขาเรียกน้ำพุเนี่ย
ตอนนี้มีน้ำอยู่ไหม
อ่าตอนนี้ไม่มีต้องหน้าฝน
อ๋อหน้าฝนมี
ต้องน้ำเป็นหน้าฝนมันจะผุดขึ้นให้เห็นเลยและน้ำตรงนั้นสามารถกินได้ด้วย
เออ เออ
พอไอ้แล้วลำห้วยคดเคี้ยวไหลที่คูเมืองอูทอง
อ่า
มันยาวมากห้วยเนี่ย
อ๋อ
เขาจะเรียกว่าคล้ายๆหางพญานาคที่ไหล
อ๋ออ๋อครับตัวลำห้วยอ่ะ
ใช่ไหมอืมลำห้วยยาวเขาเรียกว่าภูหางนาคแต่หินมันเป็นหินโคลนและหินปูนมันอยู่ใต้ท้องทะเลเมื่อน้ำทะเลพัดไปชายฝั่งแล้วพัดกลับมาก็ตกตะกอนเป็นชั้นๆ
ครับ เออ
เมื่อโลกขยับตัวและแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็จะบีบตัวม้วนเป็นเกลียวหินก็จะเป็นรูปลายคดไฟโค้งมา
เออ อ๋อโอเคนี่ทราบความเป็นมาคร่าวๆกันแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้เรามาถึงตรงนี้ครับผมเห็นแล้วอันนี้คือทางขึ้น
อ่าทางขึ้นที่จะขึ้นส่วนหิน
ที่จะไป สวนหินแต่ว่าข้างบนมีสวนหิน
อ่า อ่าข้างบนมีส่วนหินจะเป็นรูปของสัตว์ต่างๆที่เราต้องจินตนาการออกไป
ฮะ เป็นรูปของสัตว์ต่างๆด้วยนะฮะ
อ่ามันเหมือนพอพอมันเหมือนปั๊บเราจินตนาการออกไปบอกนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็จะดูแล้วมันก็จะอ๋อทันที
อ๋อจินตนาการตามนั้นได้เลย
อ่าได้เลยครับ
งั้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างระหว่างทางผมอยากเห็นแล้วครับงั้นพี่พงศ์วันนี้พี่พงศ์คือผู้สื่อความหมายของเราในทริปนี้เชิญครับพี่พงศ์
ครับ ครับผม ครับเชิญเลยครับขึ้นกระไดสามสิบหกขั้นเลยฮะ
สามสิบหกขั้นนะครับไปครับ
ครับขึ้นไม่ไหวมีลาสาวลาวใครต้อนรับ
มีสาวลาวว่าไงสาวลาวนี่
เออ <laughs>
สาวลาวขึ้นไปเลยนะฮะ
ครับผม
ถ้าคนในกรณีนี้ผมพยุงสาวลาวไปก่อนนะฮะ สวนหินพุหางนาคแห่งนี้ครับเป็นสวนหินที่มีอายุหลายร้อยล้านปี มีหินนานาชนิดมากมายแถมหน้าตาแปลกๆแล้วแต่จะจินตนาการเลยนะครับสวนหินนี้เหมาะสำหรับคนชอบเดินป่าชมธรรมชาติแบบติดลุยนิดๆครับ
ที่นี่จะสวยงาม
จุดเริ่มต้นของเราคือตรงข้างหน้านี้แหละ
ครับผม
เราจะไปเก็บ
ใบเปาะ
ใบ
เปาะ
ใบ
เปาะ
เปราะนะ
อ่า
ใบเปราะครับช่วงหน้าตรงนี้แหละครับอ้าวเดี๋ยวพักแป๊บเดียวหายเหนื่อยแล้วเจอกัน
ครับผม
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบรรยากาศสวนหินแห่งนี้น่าเที่ยวใช่ไหมล่ะ ที่นี่นะครับไม่ได้มีแต่หินที่น่าสนใจนะครับแต่ยังมีพืชพันธุ์ต่างๆที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยโดยเฉพาะเจ้าใบเปราะที่ผมกำลังพาคุณผู้ชมไปดูครับหน้าตามันจะเป็นอย่างไรทำไมถึงเป็นที่นิยมของคนสุพรรณ เราไปหาคำตอบกับพี่พงษ์กันเลยดีกว่าครับ
ใบเปาะที่นี่จะมีสองชนิดก็คือใบเปาะลายเสือ
ครับ
กับเปาะตองหรือเปาะเขียว
เปราะลายเสือ
อ่าลายเสือถ้าลายเสือมันก็จะเป็นลายของมันซึ่งสวยงาม
อืม อืม
แต่เปาะที่นี่มันเป็นสมุนไพร
อืม
เวลากินมันจะแก้ความดันอ่อนๆนะที่ที่พิเศษเลยก็คือกินแล้วแก้หิวได้
อืม ครับ
อืมเนี่ยสมุนไพรแก้หิว
พูดมาตรงนี้ท่านบอกแล้วไหนล่ะพูดมาเนี่ยยังไม่หยิบให้ดูอีกเหรอยังไม่หยิบหยิบให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
อย่างอ่าอันนี้ครับนี่แบบนี้
นี่เลย <laughs> อยู่ที่พื้นงี้ใครจะไปเห็นล่ะ เขาราบอยู่อย่างนี้
นี่ครับ เนี่ยคาราบฮะ
ครับไม่มองอย่างนี้ผมก็เนื้อใบไม้ใครโรยทิ้งไว้หรือใบไม้มันร่วงไปจากข้างบนใช่ไหม
ถ้าถ้าคนเก็บเป็นจะเก็บแบบนี้
อ่า
นะครับแบบนี้แบบนี้แล้วเนี่ยใบเปาะเนี่ยเวลาถ้าชาวบ้านเก็บ แล้วก็เวลาเข้าป่าเอาปลาร้าสับไปเอาพริกไปเขาจะไม่ต้องล้าง
ครับ อ่าทำไมอ่ะ
วิธีล้างก็คือหนึ่งนี้ ดีดขี้ดินออก
อ่า
นะพอดินที่ออกอ่ะ
งะ
อืม
เขาบอกว่านี่มันเป็นใบที่เขานิยมมากในสุพรรณ
ใช่
จริงหรือเปล่า
ชาวบ้านจะชอบมาก
ใบเปราะเนี่ยนะครับ
อืมลองหากินเล็กๆอืม
ดีดแล้ว
ดีแล้ว
เข้าปากเลย
เข้าปากได้เลย มันจะไม่มีรสอะไรทั้งสิ้นมันจะ รู้สึกว่ามันจะเหมือนคล้ายๆพอเรากินเข้าไปมันจะขึ้นจมูกคล้ายๆกินสมุนไพร
มันมีความหอมของสมุนไพรครับ
อืม อ่า
ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว เฮ้ยแปลกมากครับท่านผู้ชมครับมันเป็นกลิ่นที่ หอม
หอม
มันเหมือนมีความเย็นๆอยู่นิดๆ
ครับ จากนั้นก็เอาไปยำ ยำทอด นะครับแล้วก็ทอดกระลงมะไข่
อืม
แล้วก็เอาไปแกงคลุกคลิกแกงพวกปลาหมงปลาหมออย่างเงี้ยได้หมด
อืมแต่ประเด็นคือมันไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ครับ
ใช้คำนี้ว่าไม่มีเลยแล้วมันก็
หอม
หอม
กินดิบๆได้อย่างพวกที่ชอบทำอ่ากินสลัดอ่ะ
อืม
อันนี้ไปใส่ซอย
อืม
แล้วก็ไปคลุกกับน้ำสลัดกินอ่ะมันจะอร่อยมาก
อืม
รสชาติจะหอมหวาน
กรอบ อืม
วิธีเก็บก็คือพอนั้นเราก็ช้อนช้อนมือไปใต้นี้นะครับ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา
ฮะ
ถามว่ามันตายมันไม่ตายมันมีหัวอยู่ใต้ดิน
อืม
เดี๋ยวพอนั้นมันก็แตกขึ้นมาใหม่เก็บอย่างนี้ปุ๊บมันดึงเข้ามา
อืม
ถ้าดินมันนิ่มมันจะขึ้นแบบนี้คือหัวมัน
อันนี้หัวมันเอาไปก็ตายหมดสิ
นะหัวมัน อ้าวไปไปก็ตายเราก็จะทำวิธีใหม่ก็คือเด็ดตรงนี้ออกแล้วก็ฝังดินลงไปใหม่
ครับ อยู่ได้แล้ว
อ่านี่เขาก็อยู่ได้แล้วนะครับ
เออ
จะให้ดูนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ตายหน้าแรงก็อยู่ได้เขาจะมีหัวเล็กๆคล้ายๆหัวกระชายแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
อันนี้จะเป็นน้ำเลี้ยงเขา
เป็นเง่าเลย
อ่าเป็นเง่าเป็นน้ำเลี้ยงเขา
ครับ
เวลานั้นมันก็จะอ่ารากมันก็จะกินน้ำอยู่ในนี้ นะครับ
เป็นเสบียงอยู่
อ่าเป็นเสบียงอยู่พอถึงน้ำ
แต่ว่าเด็ดไปปุ๊บเดี๋ยวเขางอกใหม่ได้
อืม ได้มันก็เด็ดพวกเราก็จะเด็ดพวกนี้ขึ้นมา มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ฝังดินไว้อย่างเก่า
อืม นี่
เนี่ย
ผมคุยไปผมเคี้ยวไปท่านผู้ชมผมรู้สึกอย่างหนึ่งคือมันเย็นปาก มันเย็นปากจริงๆนะ ประเด็นคือผมแปลกใจที่ว่ามันมีไม่มีกลิ่นของความเป็นใบไม้
ใช่
ไม่มีกลิ่นของความเหม็นเขียว แต่มันกลับมีกลิ่นหอมๆเหมือนน้ำหอมเฉพาะของมัน เหมือนท่านกินกระชายแต่ไม่ใช่กลิ่นกระชายนะ มันมีความสดชื่นซาบซ่าอยู่ในนั้นอ่ะ
ครับ
เออแล้วมันเย็นๆปากนี้ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
แต่นี่ปีหนึ่งขึ้นครั้งเดียวนะ
คืออ้าว
ปีหนึ่งขึ้นครั้งเดียวหน้าฝนจะขึ้นหน้าฝนพอพอฝนหมดก็มันก็พอนั้นมันก็หายไปเลย
เฉพาะฝนมา
จะพอฝนมามีแล้วนะฝน
แล้วฝนก็ไป
ปีนึงได้กินครั้งเดียวใบเปาะ
เก็บเลยไหม
เออก็เก็บเลยก็ได้จะได้เลือกทำเวลาเดี๋ยวได้เอาไปยำเดี๋ยวไปดูยำอ่ามีครัวอยู่แล้วเดี๋ยวลงไปถึงไปทำกินกันข้างล่างเลย
ทำเวลา ผมไม่อยากจะชิมที่นี่มีครัวอยู่แล้วใช่ไหม ข้างล่างเลย
อ่าทีนี้จะทำสดกินสดจะอร่อยมาก
ใครทำผมกิน
อ่าแม่ครัวของร้านอาหารอิ่มทิพย์
อิ่มทิพย์เลยใช่ไหมอ่ะ
อืมอันนั้น
โฆษณามาแล้วต้องกินนะฮะเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เออเก็บเลยเก็บที่นี่ไม่ได้เหรอ
เก็บเลยไปเฮ้ยเก็บเลย เก็บที่นี่ได้ได้พี่ได้ได้
เนี่ยเนี่ย
เก็บเลย
พอเราเก็บเราก็ดึงแบบนี้นะครับ
เก็บที่นี่เลยพี่เก็บเก็บ
เอาไปช่วยเก็บเหรอ
เอา ครับมาอยู่ตรงนี้แล้วเตรียมตัวทำอาหาร
ทำอาหาร
มีเตรียมตัวก่อนต้องก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่ามีแม่ครัวใครบ้าง
ก็ในเออเออแม่คนนี้แม่ครัวร้านอาหารอิ่มทิพย์หรือว่า
แม่ครัวชื่อ
อ่าทิพย์
แม่ครัวอ๋อ
อ่าชาวบ้านจะเรียกว่าคุณทิพย์คุณทิพย์อ่า
แม่ครัวอิ่มทิพย์ชื่อทิพย์เลย
อ่าอิ่มทิพย์ อ่าชื่อทิพย์
ครับตามชื่ออันนั้นคือ
ตามชื่อเอ่อในน้องอ้อย
น้องอ้อย
น้องอ้อยก็เป็นจิตอาสาอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เป็นจิตอาสาเหมือนกันนะฮะ
ครับ แล้วน้องอ้อยก็กำลังช่วยทำ
สวัสดีครับคุณอ้อย
อ่า
ครับ
แล้วเวลาวิธีทำก็คือต้องล้าง
อ่ะ
นะเพราะว่ามันมีดินพอเราเก็บมามันจะมีดิน
มาเริ่มกันเลย
อ่ามาเริ่มกันเลยฮะ
ที่คุณอ้อยกำลังทำอยู่นั่นคือการตัดโคนออก
การตัดตัดโคนออกเพื่อ
อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าให้ผมจิก
อ่า จิกเพื่อให้มันไม่ไม่มีโคลนมันจะไม่ต้องเสียเวลาเก็บ
ไม่มีโคน เพื่อจะได้กางใบออกนี่เหรอ
อ่าพอกลางออกเวลาล้างนะครับมันก็ต้องล้างแบบนี้
อ่า
นะล้างอย่างนี้เลยพอล้างเสร็จนะครับปั้มไปปั้มมาล้างขี้ดินออกให้หมดเวลาเรากินจะได้ไม่กรอบแกรบ
อ๋อครับ
นะก็ให้สังเกตนะครับเบาะลายเสือกับเบาะตองมันจะคนละอย่าง
เงามาก อ่ะดูลายกันก่อน
อ่าอ่านี่อันนี้นี่อันนี้เป็นลายเสือ
ที่ดูไม่ชัด ลายเสืออ่านี่อ่า
อ่าอันนี้เป็นลายใบตองลอย
อันนี้ใบตองเอาเหมือนมากใบตองมีสองลาย
นะฮะใบตอง ครับสองลาย
เปาะเสือกับใบตองเอาละขั้นตอนการยำ
ครับ ก็คือจับเรียงซ้อนอย่างนี้
ครับ
คือมันจะได้ทีเยอะๆหน่อย
อ๋อให้เรียงซ้อน
อ๋อถ้า
แบบใบมะกรูดอืม
พอเสร็จปั๊บนะครับแล้วก็จะม้วนนะฮะเนี่ยแม่ครัวก็จะม้วน
นี่อ่ะส่งให้แม่ครัวทิพย์เลย
อ่า นะทีนี้แล้วเริ่มซอยจะซอยนี้ซอยบางๆอย่างนี้ฮะ
โอ้ม้วนอย่างนั้นเลย โอ้ต้องซอยบางๆครับ
ถ้าซอยบางๆถ้าซอยหนาๆมันจะไม่ค่อยอร่อยถ้าซอยอย่างนี้
อ๋อเป็นเคล็ดลับเหมือนกันนะฮะอันนี้
อ่าใช่ฮะ เวลากินมันจะกรอบ
อืม
นะนุ่มฮะ
ครับ
แล้วฟังเสียงมันกรอบนะถ้าถ้าเออ
มันกรุบกรุบใช่เมื่อกี้กัดข้างบนแล้วผมก็ว่ามันกรอบมากครับ
ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นนะครับถ้าไปแช่ตู้เย็นจะกรอบกว่านี้
ยิ่งดีเลยใช่ไหม
อ่ายิ่งดีเลยนี่เดี๋ยวก็จะแบ่งเป็นสองชุดเวลาซอยเสร็จนะครับเดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองชุดก็คือหนึ่งเอาไปทอดกะยำ
แบ่งเป็นชุดยังไงฮะ อ๋อซอยแล้วทอดต่อ
อ่า
เอาที่ทั้งใบไปทอดหรือเอาซอยทอดฮะ
เอาเอาซอยอย่างงี้มาทอดนะ
อ๋อ
ซอยอย่างต้องซอยใหญ่กว่านี้ค่ะ
อ๋อเอาว่าอีกชุดหนึ่งซอยใหญ่กว่านี้เพื่อจะนำไปทอดนะฮะ
ครับผม ใช่ไหมถ้าซอยใหญ่อย่างเงี้ยมัน
อ๋อ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะ
ครับอันนี้คือทำน้ำยำก่อน
น้ำตาลค่ะค่ะ
อ่าน้ำตาลทรายไม่ต้องฟอกสีนะครับ
น้ำตาล
อ่า
ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ
น้ำปลาดี
ครับน้ำปลาดี ก็เอาดีนะครับไม่ดีไม่เอา
มะนาวไม่ได้บีบไว้
บีบมะนาวไปแล้ว หายแล้วครับใส่เครื่องแล้วครับ
อ่านี้ใส่หัวหอม
อันจะมีหอมแดง ลงไปแล้ว กักไว้ก่อนได้ฮะเดี๋ยวจะเยอะไปเพิ่มในครัวสักอย่างสุดยอดครับตามด้วยตะไคร้
นี่ใส่ตะไคร้อะตะไคร้ก็เป็นสมุนไพร
แน่นอนฮะ
อันนี้มันจะรวมสมุนไพรไปหมดทั้งหมดเลยนะครับ
คลุกคลิกคลุกคลิกครับตอนนี้
อ่าทีนี้ใส่แล้วนะครับอืมครับ
ใส่แล้วครับอ๋อคลุกนี้เลยครับใส่น้ำแข็งเพื่ออะไรครับเพื่อให้กรอบ
ใส่น้ำแข็งให้ให้กรอบ
อ๋อ
มันจะกรอบได้ไวมากเลยนะครับ
อืมครับ
อ่าทีนี้มันเอามาถูนี่ก็ต้อง
ต้องเอาถุงมาฉีกๆนั่นแหละครับอื
ต้องฉีกแล้วก็ต้องแบบ ยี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 นะ
มเรียบร้อยยังฮะอันนี้
เรียบร้อย
คลุกเคล้าแล้วครับระหว่างนี้ครับตั้งน้ำมันแล้วทอดยังไงครับบอกผมก่อน
ก็ใส่แป้ง
สมแป้งอะค่ะ
ผสมแป้งกับ
ผสมแป้ง
ใส่พริกแกงลงไปหน่อยหนึ่ง
พริกแกง ลงไปในแป้งที่ชุบทอด
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งจ้า
อย่างที่เห็นนี่ฮะสีออกมา อ๋อเป็นเทคนิคของเขา
จ้ะ
ครับมันจะกรอบมันจะกรอบ
นะครับ
แล้วก็ใส่
กินเลย
อ่า
ลงไปเลย
แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะฮะก็เป็นทอดแบบพริกแกง
ครับเนี่ยเพราะนั้นก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้านี่ฮะเดี๋ยวเราพลานั้นเราก็ใช้ตะ
กรอบๆ โอ้ย ครับ
ไปทอดได้เลยค่ะ
พีตะ นะ
ไปทอดเลยครับลงแล้ว เย้
เนี่ยพอทอดแล้วมันจะฟูแบบนี้แหละ
โห มันดูลอยและดูเบานะฮะท่านผู้ชมครับแต่ไฟแรงมากนะอันนี้เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับคุณน่ากินมากท่านผู้ชมครับสีสวยนะฮะ
ครับ โอเค ครับ
อันนี้สีสวย ครับมาพร้อม
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
ครับพร้อมกินได้เลย
พร้อมกินได้เลยอันนี้ยำตั้งชื่อว่า
อ่านี่ยำยำใบเปาะ
ยำใบเปราะ
ครัวอิ่มทิพย์
ครัวอิ่มทิพย์นะครับ
อ่าลองละ
คนนะครับขออนุญาตเลยนะฮะ
อ่าตามสบายเลยครับ
อืม
เป็นไงรสชาติ
มันกรอบมากเหรอ
ครับมันกรอบถ้าถ้าใส่น้ำแข็งถึงน้ำแข็งยิ่งกรอบมากกว่านี้พอต้องหั่นเสร็จก็ไปแช่น้ำแข็งไว้ก่อน
รสยำอร่อยมากครับอืมเปรี้ยวหวานลงตัวมากเผ็ดกำลังดีอันนี้คือใบสดของมัน
อันนี้เป็นกับแก้ม กับแก้มไอ้แก้มนะ
อืม มันกรอบมากครับชอบมากอะ แล้วมันมีกลิ่นหอมๆด้วย
ครับกลิ่นหอมของสมุนไพร
อืม อันนี้
แล้วทีนี้ก็แบบทอด
อืม
รสชาติมันก็จะได้
มันยังกรอบมันอยู่เลยอ่ะอืม
รสชาติของกลิ่นหอมพริกแกงแล้วกลิ่นหอมของใบเปาะ
ผมอยากใช้มือฮะ ได้เห็นว่ามันกรอบมากแค่ไหน อืม ได้ยินเสียงไหม อุ้ยอร่อย อืมอันนี้ไม่ต้องห่วงครับอร่อยเลยกรอบมันหอมพริกแกง
ครับ
แล้วตัวใบเปราะก็กรอบ
ครับ
เนียนไปกับพริกแกงด้วย
ครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับต้องก็บอกก่อนปีหนึ่งมีครั้งเดียวพอหมดหน้านี้ไปแล้วมาสั่งไม่มีแล้ว
อันนี้ยอดเยี่ยมมาก อืม
ต้องรอหน้าฝนใหม่
อย่างนั้นอ่ะฤดูหนึ่งนะได้กิน
อ่าใช่ในรูหนึ่งได้กินฮะ
นะ อย่างนั้นก็มีช่วงฤดูฝนยาวหน่อย
ครับ
นะช่วงหน้าผมจะนำใบเปราะ
ครับผม
อยู่ได้กี่วัน
อ๋อถ้ายำแล้วอย่างเงี้ยจะ กินตอนนี้มันจะอะไรถ้าอยู่พอค้างคืนจะไม่อร่อยแหละมันจะคล้ายๆมันด้านเนี่ยอืมแต่ว่าถ้าเอาใบสดไปเนี่ยอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม โอเคผมเอาใบสดไปเดี๋ยวเจอกันแน่นอนแช่ตู้เย็นธรรมดา
แช่ตู้เย็นครับผม ครับผม
โอเคครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาผ่านมาแถวนี้ไม่เอาเก็บเอากลับบ้านเชื่อผมขอบคุณมากครับทั้งสองท่านเลยขอบคุณครับพี่พงศ์ขอบคุณครับพี่ทิพย์ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
วันนี้ลาเขาตรงนี้ครับจากที่นี่ครับสวนหินพุ หางนาคจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองมาเที่ยวเยอะๆนะเดี๋ยวเจอกันตรงนี้ขอกินก่อนใบเปราะ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จี โอ ครับขอต้อนรับกลับสู่ช่วงนี้ครับก่อนอื่นเลยครับขอบคุณมากครับ ผู้สื่อความหมายคุณพงศ์ครับสมพงษ์แตงทัพนะครับแล้วก็คุณประทุมทิพย์หรือพี่ทิพย์นะครับโยทวารีครัวอิ่มทิพย์ต้องบอกมายำให้เราอร่อยอร่อยมาทอด ต้องบอกว่าใบเปราะเป็นใบที่อร่อยมากรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าวันนั้นเรามีกลุ่มอาสานำทางเนี่ยหลายคนเลยนะครับและวันนี้ครับใบเปราะเราก็ได้มาแล้วมันสวยจริงๆนะมันเหมือนไม้ประดับอย่างหนึ่งแต่มันขึ้นอยู่ที่พื้นแล้วมันกินได้วันนี้เรานำมาทำเมนูที่มีชื่อว่า แกงเห็ดรวมใบเปราะวุ้นเส้นเอ้ามันจะอร่อยอย่างไร เริ่มต้นเราก็แช่วุ้นเส้นซะก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อความ สบายใจไม่ให้เสียเวลาทำทีเดียวเลย เอาละแช่เลยครับมา วุ้นเส้นตราหงส์ จุ้มใส่ชวับ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนี่ นั่นแหละครับ โอเค แล้วผมจะพักเขาไว้สักสักห้านาทีก็ได้ครับระหว่างที่เราโขลกเครื่องแกงกัน ครับเราก็ใช้นี่เลยครับหอมแดง ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกนะมีเท่านี้แล้วก็ปรุงกะปินิดหน่อย แล้วก็มาโขลกครับเท่านั้นเอง ที่เหลือก็ตามทยอยลงไปครับ ข่ากระตะไคร้ลงไปแล้วอย่างละนิดอย่างละหน่อย อืมเมื่อละเอียดประมาณหนึ่งดีแล้วเราก็ใส่พริกลงไป หั่นสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ ช่วยเขาสักหน่อยหนึ่ง งับ แล้วก็โขลก ผมไม่ได้อยากให้พริกมันละเอียดยิบนะครับผมอยากให้พริกมันเป็นใบๆนิดๆแบบนี้แหละผมถึงใส่พริกทีหลัง โอเคครับแล้วก็ใส่กะปิลงไปเล็กน้อย ประมาณนี้ผมอยากได้หยาบๆประมาณนี้ละเอียดนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นเราต้องเตรียมอะไรอีกแน่นอนเตรียมหม้อมาเลย ชะดำ ครับผมแล้วเราก็เติมน้ำลงไป ผมก็กะว่าประมาณครึ่งๆกันครับเพราะว่าถ้าให้มันพอท่วมเห็ดท่วมผักของเราทึบ รอให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะละลายเครื่องแกงของเราลงไปโอเค รอให้เดือดแป๊บเดียวครับ ครับน้ำเริ่มจะเดือดแล้วครับเราก็ละลายเครื่องแกงของเราลงไปให้ให้มันกลุ่นอยู่ในหม้อแล้วครับ จ๋อม นี่จึมนะครับแล้วก็ละลายลงไปแล้วนะครับคนให้มันเข้ากันละลายดี นั่นแหละครับเราจะเห็นว่าพริกที่เราตำไม่แหลกมันก็จะลอยเป็นใบๆสวยงามอีกแบบหนึ่งคนเบาๆคนเบาๆ มันก็ควรจะมีกลิ่นเข้มข้นของปลาร้าด้วย นี่คือน้ำปลาร้าต้มสุกครับ อือฮึ อืม ละลายลงไปเพื่อความหอมหวนเดือดเดือดเดือด ปรุงรสให้เขานิดนึงนั่น กลมกล่อมขึ้นไปอีก ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับใส่ได้เยาะเยาะเยาะอืมฮึฮึฮึ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะให้มันเดือดให้มันเดือดให้มันเดือดเมื่อมันเดือดแล้วครับอย่ารอช้าครับเราใส่เห็ดทุกอย่างที่เรามีหั่นไว้แล้วเรียบร้อยไปแล้วครับขออนุญาตครับค่อยๆลินลงไปนะครับ เห็ดออรินจินะครับไปแล้วครับคนไปแล้วนะครับทุกอย่างนะครับ เราจะต้มสักพักหนึ่งให้น้ำเห็ดเขาออกมามันจะได้มีความหวานตอนนี้น้ำซุปของเราจะมีความหอมและความเข้มข้นมีความเค็มอยู่ปล่ำๆเราต้องการความหวานจากตัวเห็ดแน่นอนครับ เดือดอีกหนึ่งรอบเราจะมาใส่วุ้นเส้นกันสำหรับวุ้นเส้นครับแน่นอนครับเราแช่ไว้แล้วมันนิ่มมาก เนื่องจากว่ายาวใช่ไหมเวลากินเราก็หั่นสักนิดนึงไม่ต้องหั่นสั้นมากครับเอาหั่นแบบประมาณดีๆ เอาแบบว่า กินแล้วพอ ฮะดูดได้บ้างผมว่าก็มันดีนะเท่านี้ นี่ นี่อย่างนี้พอแล้วไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่เรามี ใบอยู่ ที่เขาเลือกมาให้เราสวยๆเต็มเลยครับที่ห่อๆอย่างเงี้ยผมยังไม่ใช้แล้วกันผมชอบดูเดี๋ยวเราเลือกใบใหญ่ๆข้างล่าง พี่เขาบอกว่าใช้ได้หมดแหละ จำได้ใช่ไหมเดือดแล้วครับผมไม่หั่นผมไปทั้งใบเลย หยิบใส่หยิบใส่เหมือนจ่ายกับข้าวตามซุปเปอร์มาร์เก็ตโอเคน่าจะพอครับ กดลงน้ำปั๊บ เนื่องจากใบดิบเราก็กินได้เพราะฉะนั้นแค่นี้ผมก็ว่าก็พอแล้ว เอาแค่นี้ครับเดือดเดือดใส่ลงไปปิดไฟปั๊บแล้ว ตักเลยดีกว่า นี่ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับวุ้นเส้น อือหือ แหมใบสดๆวางเขาหน่อยนึงเขาได้รู้ว่าเขามาจากไหนนะนี่สักใบหนึ่งเหมือนที่เขาเป็นนะครับอยู่กับธรรมชาติของเขาเอาละ แกงเห็ดรวมใบผักเปราะวุ้นเส้นพร้อมเสิร์ฟครับ ครับเรามาชิมกันดีกว่าครับใบเปราะรสชาติจะออกมาเป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกันวุ้นเส้น ใบเปราะและแกงเห็ด ก็ต้องมีเห็ดสิเนาะ ง่ำ อืม มันยังมีความกรอบมีความซ่ารวมมันอยู่เลยครับเอออร่อยดีครับ แปลกดีครับ ผมนึกว่าใบมันจะออก นุ่มๆนุ่มๆไปแล้ว เปล่าเลยครับ ใบยังมันยังคงกรอบอยู่ รสชาติของแกงลาวของเราก็ยังเข้ากันได้ดีครับกับใบ แปลกดีอร่อย สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเราได้ไปเห็นเรื่องราวแปลกๆที่นี่ที่สวนหินพุหางนาคจริงๆจะว่าแปลกไหมมันก็ไม่แปลกเพราะคนที่นั่นเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของเขาที่เขาเห็นกันอยู่เพียงแต่เราไม่รู้ดังนั้นเมื่อเรารู้เราควรจะตามไป พิสูจน์ทัศนียภาพสวยๆหินแปลกๆเรื่องราวแปลกๆและวัตถุดิบดีๆของอร่อยๆแบบนี้ครับกับอีกหนึ่งที่ที่นั่นสุพรรณบุรีไปเยี่ยมเขานะครับสวนหินพุหางนาคอันนี้ผมเชิญชวนเลยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับทุกคำแนะนำติชมรายการน้อมรับครับใน Facebook และดูย้อนหลังใน YouTube ทั้งหมดเรายินดีถ้ามีเหตุการณ์อยากแนะนำอยากมีวัตถุดิบดีๆตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นรู้มาวิธีการดีๆเก็บความรู้ บอกเรามาเลยครับเราต้องการทั้งหมดที่ท่านมีเพื่อจะได้บอกต่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นวันนี้ขออนุญาตลาครับสวัสดีครับ